สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่าตอนนี้ผมบุญเธอจะพา ดูปลาที่ดักเมื่อวานตามมาครับ ตามมา ตามมาครับ ตามรีดมา ดูสิครับมีไหม ไม่มี มีแต่มีตัวเดียว มีปลาอะไรวะ เอาละนิดหน่อย นิดหน่อยเราก็เอา ตามรีดมาครับ นิดหน่อยเราก็เอาครับนี่ครับ อืม เป็นครับ เพื่อนๆนี่ ขอคนละหนึ่งไลค์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย